อนได้เลยค่ะนอนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดประตูลมก่อนนะคะ
อ๋อ อ๋อได้เลยได้เลย
เชิญค่ะเชิญนะคะ
ครับผม
เชิญค่ะมาได้เลยค่ะ
เออจ้า
พี่ พี่จะมาเทเองได้ยังไงอะคะให้น้องก็เทให้ดิคะ
มันเสียเวลา
แล้วมันค่อยๆนวดไปก่อนแล้วค่อยๆใช้น้ำมันค่ะ
อ๋อ
ค่ะคุณพี่
มันเปลืองค่ะจะ
อ๋อได้ได้
เราเราจะต้องมีท่าของเราก่อนนะคะนี่
ได้ไง ยังไง อืม
ท่า ท่าอย่างนี้นะคะ
เอออ่าจ้ะอืม
โทษนะคะ
จ้ะ
นี่นะคะพี่
โอ้ย
นี่นะคะเราเปิดประตูลมก่อนนะคะ
จ้ะ จ้ะอ่า
นี่นะคะ
โอ้
โอ้ เสร็จปุ๊บนะคะพี่แจ๊คค่ะ
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวผัดกันนะยกเงี้ย
อย่างนี้
เดี๋ยวพี่นวดให้โอเค
อย่างนี้นะคะพี่แจ๊คจ๋า
โอ้ ไอ้น้อง พี่ถามจริง
ยังไงนะคะ
น้อง อือ
คุยกับน้องก็สิครับพี่
เออพี่ว่าไงนะคะหนูไม่ค่อยได้ยินยังไงนะคะ
เดี๋ยวนะวันนึงนะ มีทำแบบพิเศษมากกว่านวดอะไรอย่างนี้นะอืม
พี่คุณพี่อยากได้แบบไหนอะคะ
ทำทำอะไรได้บ้างอะถ้าสอง
ก็ มือได้ลิ้นได้ถนัดเลย
นี่มือได้ลิ้นได้เหรอ
ใช่
โอเคอันนี้ได้เลยได้เลยน้องได้เลยมามาเลย พี่เต็มตัวนะเออได้ได้เลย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 โอเค
มาเลยค่ะ เดินเลยนะคะเออ มือได้ลิ้นได้หนุ่ม มือกับลิ้นค่ะคุณพี่
อ๋อมือได้แล้วก็
ใช่ลิ้นได้ใช่ค่ะ
ลิ้นได้ไงลิ้นได้ไง ไปไปเดี๋ยวโดนกูเตะไป